ตอนนี้ก็ถ้าใครไปกินไม่ทันก็ไปกินที่ซอยวัดพระเงินนะ หม่ำตำหมูแตกวันที่30พฤษภานี้ เปิดแต่มีอีกหลายปี ที่ Miracle of Life ก็จะมามอบให้กับคุณกันด้วยนะครับ เอาไว้ช่วยประสบภัยหลายๆที่หลายๆทางด้วยครับ
ค่ะ เอาอหย่างมาแจกบ้างอะ
มีส้มตำมาแจกแล้วก็มีตังมาด้วยครับ
อ๋อมันครบรอบหนึ่งเดือนพอดีพี่หม่ำเป็นไงคะติดตามข่าว
เดือนแล้วพอดีเลย ผมก็สงสารนะผมเห็นข่าวผมก็สงสารผมก็ไม่อยากดูมันจะร้องไห้ไปด้วยไงมันเหมือนถ้าเป็นญาติเราอะใช่ไหมล่ะมันก็รู้สึกได้แหละเป็นญาติเราเป็นลูกเราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราอ่ะมอบ
ค่ะ
กล้องไหนกล้องไหนจ๊ะ กล้องนี้นะ
มาพี่นัท